Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เช้าวันเสาร์นะคะ ก็บ่เช้าแล้วล่ะ ประมาณสิ โอ้ย เหลียวบ่เห็นนาฬิกา ประมาณสิ 11 โมงแล้วค่ะ วันนี้เราจะเตรียมห้องรอตาเทียนกับยายพลอยนะคะ บ้านมันหลังน้อยนะคะ ก็เลยสิเฮ็ดห้องแมทธิวให้มีเตียง แล้วก็หาหม่องให้เพิ่นอยู่ <laughs> เสี่ยวพ่อกับแม่มาก็บ่มีห้องสิอยู่ อันนี้มาเบิ่งอันนี้นะคะ เสื้อผ้านะคะ อันนี้เสื้อผ้าของแม่บ้านนะคะ จะออกจากตู้ที่ว่าอยู่ในห้อง ห้องแมทธิวในเสื้อผ้าแม่บ้านนะคะ ปานนั้นว่าบ่มีเสื้อผ้านุ่งว่าซั่น แต่ว่าบางอย่างมันกะ บ้านก็สิเก็บไปให้ชาลาทีแล้วนะคะ เพราะว่าจั่งชุดจั่งซี้ เสื้อจั่งซี้ เสื้อคริสต์มาสก็ใส่เทื่อหนึ่ง ก็ใส่อีกบ่ได้ ตัวนั้นมันน้อยแล้ว อันนี้เสื้อคริสต์มาสจัมเปอร์นะคะ ก็เก็บไว้ มันใส่ปีละเทื่อจั่งซี้นะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าพวกหน้าหนาวนะคะ สิมีนะ เสื้อตัวใหญ่ๆ จั่งซี้นะ โอ้ย ขนเข้าตู้อีก ก็สิมาจัดนะคะว่า เพราะมันเสื้อผ้ามันมีหลายฤดูอยู่นี่ คันหน้าร้อนก็ใส่บ่ได้นะคะ มันร้อนแฮงก็ต้องถ้าหน้าหนาวใส่ทีเดียว แต่ว่ามันก็เยอะมากเลย ต้องมาดูนะคะ อันนี้ผ้าซิ่นของแม่บ้านน่ะใส่ไปวัดนี่ล่ะ ตัวนี้ก็บ่ค่อยได้ไปวัดแล้วล่ะ หลายอย่างนะคะ ก็สิ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ในห้องแมทธิวนะคะ ที่มีบังเบดเตียงที่สองเอาออกนะคะ สิเอาเตียงธรรมดามาใส่ลองเบิ่ง โอ้ย ของหลายคักนะคะ <laughs> ห้องน้อยๆ หนึ่งนะคะพุ่น อันส่วนมากเป็นหนังสือของคุณสามีนั่นล่ะ เสื้อผ้ากองที่อยู่บนเตียงนะคะ นี่มาอยู่ในนี่เป็นเสื้อผ้าแม่บ้านนะคะ เสื้อผ้าแม่บ้าน เป็นชุดสวยที่ไว้อยู่ใน บางตัวก็ใส่บ่ได้แล้วนะคะ มันตัวน้อย อันนี้ก็กระเป๋า พวกกระเป๋า นี่ บ่มีตู้นะคะ บ่มีตู้ ถึงมีตู้ก็บ่มีหม่องสิไว้ เฮือนมันหลังน้อย อันนั้นของเล่นลูก อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่จะพับมื้ออื่น พวกเสื้อ หาหม่องไว้นะ เบิ่งนะคะ มันบ่ตู้ บ่มี แบบมันถึงว่ามีตู้ก็บ่มีหม่องสิไว้ นอกจากสิเฮ็ดหม่องเก็บไว้ใหม่นะคะ Right เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ คันเอาเตียงมาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วมันสิเป็นจั่งใด โอ้ เหลือแต่ผ้าซิ่น ผ้าถุงที่น้องสาวเอามาให้ขายตะกี้นะ บ่ทันได้ขายนะคะ ยังเก็บไว้อยู่ บ่มีเวลาสินี่ เดี๋ยววัดก็บ่ได้ไป เอาสิเก็บไว้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 2 ที่เราจัดการทำเปลี่ยนห้องของแมทธิวนะคะ เป็นรอตาเทียนกับยายพลอยมานะคะ <laughs> อันนั้นก็เดี๋ยวมาเบิ่งเตียงที่ว่าเป็น bunk bed นะคะ bunk bed ก็เอา bunk bed ข้างล่างออก แล้วก็เอาเตียง double มาใส่นะคะ อันนี้แมทธิวสินอนถ่านะ <laughs> นอนรอ แล้วก็ตาเทียนกับยายพลอยมา เพิ่นก็สิพักอยู่ห้องนี้ล่ะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ห้องน้อยๆ นะคะ แต่อบอุ่นนะ เอา บัดของซุมที่ขนออกไปก็สิไปไว้ the loft นะคะ แม่บ้านก็สิเอาเสื้อผ้าออกจากตู้อยู่ แล้วก็สิเอาพวกหน้าหนาวสิเอาเข้าใส่กล่อง แล้วก็สิไว้ใต้เตียง เพราะว่าสิเอา free room ให้ตาเทียนกับยายพลอยได้ใช้นะคะ สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ เห็นจั่งซี้เห็นหน้าคือเข้าฝายแฮงๆ เขาอันเก่านี่แหละค่ะ คันบ่ได้ใส่หันหน้าไปแดดมันก็สิเห็นจั่งซี้ เอา นอกเรื่องอีกละ เอาผู้ใด สามีเนี่ย Matthew or Daddy?
Matthew.
Alright. แม่บ้านสั่งลังนะคะ มาดูกัน ที่ว่าเอาไว้ถ้าเก็บเสื้อผ้าเขา Alright.
Yeah. What did you get?
I think it's a plastic bag for the clothes. Put away and put under your bed. Yeah, that one my phone thing. ได้แล้วนะคะ เขาส่งมาพร้อมกันเลยตัวนี้
Wow.
เป็น I make video. So, right. นี่นะคะ เป็นพลาสติกเก็บเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราค่อยสิเก็บ มื้อนี้ได้มาก่อน ที่ว่าเอาเสื้อผ้า อู้ พอดีเลยนะคะ ใส่ในถุง แล้วเอาเข้าไว้ใต้ อ๋อ there now look. โอเค นี่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเก็บนะคะ เอาเข้าตู้ I can put away any jumper or your clothes you're not wearing and put under the bed. Alright, okay. Let's see. นี่นะคะ เสื้อผ้าเรา อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะคะ หน้าหนาว เพราะว่ามันสิหนา หน้าร้อนนี่บ่ได้ใส่แน่นอนค่ะ จั่งซี้ หน้าหนาวนี่แบบต้องถามหา ต้องเอามาใส่ อันแม่บ้านสิเก็บเอาเข้าในถุงนี่นะคะ แล้วตู้เฮาสิได้ว่าง สิได้เอาให้ตาเทียนกับยายพลอยได้ใส่ เต็มแล้วนะคะ เราก็จะปิดซิปเอาเข้าใต้เตียงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าแม่บ้านก็เอาไว้ทั้งใต้ตู้ โอ้ ใต้เตียงนะคะ ใต้เตียง กระเป๋า เก็บแล้วก็วาง